รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขพอขอปันค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพาทุกๆคนนะคะ มาทำกิจกรรมแบบ original แต่ original เนี่ยเป็นว่าด้วยเรื่องของการปลูกแทนแตงโมมะพร้าวมะนาวไม่ใช่ ก็คือเราจะมาเรียนรู้วิถีเกษตรของการปลูกมะพร้าวของชาวจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานบอกว่าให้ฝ้ายเนี่ยได้ไปตามหาพี่ประยูนค่ะ เขาบอกว่าพี่ประยูนเนี่ยเป็นเจ้าของสวนที่ปลูกมะพร้าวแบบ original แล้วมีหลากหลายสายพันธุ์มาก และตอนนี้กำลังสนใจในเรื่องของการที่จะปลูกผลไม้จากภาคใต้ด้วย แต่เขายังไม่บอกนะคะว่าเป็นอะไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปตามหาพี่ประยูนกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะทุกคน เหมือนตอนนี้เราจะเจอพี่ประยูนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะทีมงานไม่ได้บีบเลยมาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทักทายกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่พี่ประยูนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ด้วยนะ โอ้พี่ประยูนค่ะ พี่ประยูนสวยเหมือนที่ทีมงานบอกเลยนะคะ
คุณค่ะ
พี่ประยูนค่ะสำหรับตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือพื้นที่ในการทำเกษตรของเรา
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าพี่ประยูนเป็นแบบ ต้นตำรับของ original เหมือนกันในการทำสวน
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเรา
ยังไม่ขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณพื้นที่
ตรงนี้คือท้ายสวน
ค่ะ อันนี้คือท้าย เรายืนอยู่ฝั่งท้ายสวน
ท้ายสวน ใช่ท้ายสวน
อ๋อ แล้วแปลว่าก่อนหน้านี้นี่คือการเดินทางนี่จะต้องใช้เรือหรือเปล่าคะ
ใช้เรือตลอดใช้เรือตลอด
แล้วนี่คือเราเพิ่งมาเพิ่ม
ใช่เพราะถนนรถตัดท้ายสวนเราก็เลยมาอยู่ท้ายสวน
ค่ะ อ๋อ
อยู่ท้ายสวนแล้วก็
ก็คือฝั่งอยู่ท้ายสวนแต่บ้านนั้นอยู่หน้าสวนแต่ไม่มีถนนผ่าน
ใช่ ไม่มีถนนผ่านเป็นคลองหมดเลยตอนนี้เป็นคลองหมดเลย
อ๋อค่ะสังเกตนั่งมาที่จังหวัดสมุทรสงครามเราจะเห็นว่าในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีการขุด ดินกับน้ำแยกกันอย่างตรงนี้ของพี่ประยูนก็มี
ใช่ ยกล่อง
ยกร่องเขาเรียกยกร่องเนาะ
ใช่ยกล่องปลูกมะพร้าว
เขามีหลักเกณฑ์อะไรไหมคะว่าแบบต้องกว้างเท่าไรยาวเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่ามีหลักเกณฑ์ไหมก็มันก็ไม่มีอ่ะถ้าเอาจริง
ไม่มี เอาแบบเอาที่เราคิดว่ามันใช่ใช่ไหมคะ
ยกล่อง ใช่ใช่ตรงเนี้ยเอาที่บางคนก็ชอบร่องใหญ่ร่องเล็กแล้วแต่
ค่ะ ตอนนี้พันธุ์มะพร้าวของสวนเราเนี่ยมีกี่สายพันธุ์คะ
ตอนนี้เรามีมะพร้าวพันแกงมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวกะทิมะพร้าวน้ำหวาน
ค่ะ อ๋อ มี4สายพันธุ์
ใช่
แล้วแต่ละต้นเขาต้องดูกันยังไงอะคะพี่ประยูน
ก็คือถ้ามะพร้าวน้ำหวานเนี่ยเราไปทำตาล ตรงนี้เราก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวพันกะทิ
อ๋อ ค่ะ
มะพร้าวแกงมะพร้าวแกงมันจะเป็นต้นสูงอยู่คันล้อมรอบ
อืม อ๋อ
ต้นสูงก็คือมะพร้าวแกงจะอยู่รอบ
ค่ะ
ส่วนมะพร้าวน้ำหอมจะอยู่ด้านในแล้วเราก็เพาะไว้ในแปลง
อ๋อ อย่างตรงนี้เล็กๆนี่คืออะไรอะคะ
เป็นมะพร้าวเพาะของเรามะพร้าวน้ำหอมเพาะเพื่อเตรียมส่งลูกค้าเวลาลูกค้าเรียก
อ๋อ อ๋อ เวลาลูกค้าเรียกก็เขาขายกันถูกไหมคะตรงนี้
มันอยู่ที่ราคา
แต่ละ
ใกล้ๆใช่ถ้าเราไปส่งนะ
อ๋อใกล้ไกล
ถ้าณตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมก็ราคาปานกลางตอนนี้
ค่ะ แต่มะพร้าวสองอันนี้เหมือนคนละอย่างกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่มันเป็นเกรด
อ๋อ
ถ้ามะพร้าวเกรด2ปุ๊บเราจะลงคัดแยก
อืม
มีเกรด1เกรด2อันนี้ที่มันแบ่งไปเพราะว่าเรา ความสูงไม่เท่ากันเราถอน
ค่ะ อ๋อ
ที่ยาวๆออกไป
ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะพี่ประยูนค่ะเรามาหน้าฝนเลย
<laughs> เข้าดูในแปลงได้เราจะมีแปลง
เดี๋ยวเราไปดู ที่นี่มีการแปรรูปอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มีค่ะมีค่ะก็คือมะพร้าวแกงลูกใหญ่อะที่เราทำตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็รับซื้อเข้ามาโดยที่ว่า
อืม
มาส่งเป็นทั้งลูกบอกส่งลูกแล้วก็มาแปรรูปโดยที่การกระเทาะแล้วก็มีคนงานมากระเทาะทิว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ
อืมอย่างตรงนี้คือต้นอะไรอะคะ
ก็มะพร้าวน้ำหอมที่เราลงถุงไว้
อ๋อคือมันจะไม่เหมือนกับตรงนู้น
เอาเหมือนกันละค่ะเพราะ
อ๋อเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เอามาแบบใส่ถุง
ก็คือถ้าใส่ถุงมันสามารถ อัพราคาขึ้นมาได้อีก
อ๋อ
เราก็ต้องเข้าใจในการทำ
ตรงนี้อะคะ
ตรงนี้เป็นทุเรียนที่เราเพิ่งเริ่ม
ทุเรียน
ใช่เรารับมา
อ๋อ แล้วทุเรียนนี่คือปลูกได้เหรอคะส่วนใหญ่เขาปลูกที่ใต้ไม่ใช่เหรอคะพี่
เราก็มาทดลองทำ
อ๋อกำลังทดลอง
ใช่ทดลองปลูกอยู่ว่า
อืม
มันจะได้ผลประมาณไหนเพื่อที่ว่าถ้าเราได้ผลปุ๊บเราก็ได้แบ่งปันให้ชาวบ้านได้ทำได้มาดูที่สวนเราว่าเราทำแบบนี้แบบนี้นะเราเห็นผลไหมเราก็ทดลองทำ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ทั้งดินผสมแบบทางใต้
ต้องทดลองให้สำเร็จนะคะ
ใช่
ตรงนู้นน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อันนี้กำลังแปรรูป
อ๋อตรงนี้ก็มาถึงจุดที่ เราพูดคุยกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวให้พี่ประยูนอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้เราแปรรูป
พี่ประยูนค่ะ เขากำลังทำอะไรกันนะคะ
คือแปรรูปในกระเทาะแล้วก็ทิวเพื่อจะส่งพ่อค้าเดี๋ยวมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ
พ่อค้า
เขาไปส่งบริษัทที่ทำกะทิ
อ๋อก็คือมี
กล่องอะไรพวกเนี้ย
เราก็เตรียมผลผลิตส่งให้
ใช่ใช่อันเนี้ยแปรรูปจากมะพร้าวเนี่ยแล้วก็
อันนี้ไม่ได้เสียใช่ไหมคะ
ไม่เสียอันนี้
อันนี้ไม่เสียอันนี้คือรอ
ใช่รอที่จะปอกเนี่ยปอกก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อหนึ่งวันนี่เขาเรียกว่ากระเทาะกันได้กี่ลูกอะคะ
เขาก็เทาะประมาณวันนึงก็ตอนนี้มันคือเขาให้จำกัดยอด200โลตอนนี้
อ๋อ
เป็น 200โล
หนึ่งวันต้องเสร็จ200 โล
ใช่วันนี้ให้แค่200โลเพราะว่าโควิด
อ๋อ
ทุกอย่างก็คือจำกัดอาทิตย์ตอนนี้ได้ทำแค่อาทิตย์ละ3วันเองจากที่เคยทำทุกวันตอนนี้เหลืออาทิตย์ละ3วัน
ก็คือได้รับผลกระทบแต่ว่าก็ช่วยกันอันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มาช่วยกัน
ตอนนี้ก็ยังไปได้ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าปกตินี่คือถ้าไม่เจอสถานการณ์โควิดนี่ต้องทำกี่โลอะคะ
เขาไม่ได้อั้นตรงเนี้ยแล้วแต่ว่าเราทำเท่าไหร่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วส่วนมากที่สวนของเรานี่
300กว่าโลที่คนงานทำ
300 กว่าโลกี่คนคะ
เนี่ย4คน
4 คนแล้ววันหนึ่งนี่สำหรับการเก็บมะพร้าวอะค่ะเราเก็บกันกี่รอบกี่เวลาอย่างเงี้ยบ้างคะ
มันจะเป็นรอบของมันก็คือ 45วัน
อ๋อ อ๋อ 45 วันก็คือมันจะต
45 วัน ถึงจะเก็บ เราก็ต้องไปสอย
กทีสอยทีอันนี้เขาใช้เราใช้วิธีการเก็บใช้คน
สอยที ใช้คน สอยเอง
สอยเองนะคะมาถึงนี้แล้ว เห็นแปรรูปขนาดนี้แล้วต้องได้ชิมน้ำมะพร้าวสักหน่อยแล้วไหมคะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
โอเคไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะได้ ทานมะพร้าวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้มะพร้าวพันธุ์เลยคะ
อันนี้น้ำหวาน
น้ำหวานแปลว่าน้ำต้องหวานมากๆแน่เลย
ให้กินน้ำหวานก่อน ใช่ใช่ใช่
อันนี้พี่อะไรคะ
จำเรียงครับ
พี่จำเรียงพี่จำเรียงเฉาะให้หนูทานได้ไหมอะ
<laughs> ได้เดี๋ยวจะเลย
นี่ปึ๊บโอ้ เพิ่งปลดจากต้น
อร่อย หวานหอมนะอันเนี้ย
หวานหอม อันนี้หอมมากเลยนะคะนี่ลองชิม หวานมาก
หวานนะ
ใช่แบบ รู้สึกดี รู้สึกดีแล้วก็ยิ่งถ้าแบบได้ทานแบบเย็นๆน่าจะแบบชื่นใจนะคะ
ใช่ใช่ถ้าแช่เย็นหน่อย
ในอากาศที่ร้อนแบบนี้กว่าจะเลี้ยงให้โตสำเร็จขนาดนี้ใช้ระยะเวลานานไหมคะค่ะ
ก็ 2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งแล้วก็คือดูดิทุกคน เนื้อคือแบบโอ้ my god ดีงามมากๆเลยนะคะถ้าแบบแช่เย็นนะทุกคนฟินเรียกว่าเต็มอิ่มแล้วค่ะไม่อยากทำอะไรแล้วอู้งานเลยได้ไหมขอกินแต่น้ำมะพร้าวอันนี้ก็ว่าฟินแล้วเห็นบอกมีของเด็ดอีกเหรอคะ
มีมะพร้าวพันกะทิ
มะพร้าวพันกะทิโอเคค่ะไปดูเลยค่ะ
ค่ะ อยู่ด้านหลังเลยค่ะ
ไม่เสียเวลาไปเลยค่ะ มาตอนนี้ เรารวบรัดขั้นตอนนะคะมาอยู่ในสวนของมะพร้าวกะทิ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอันไหนคือต้นของมันนะคะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือต้นของมัน
อ๋อคือต้นนี้คือพวงเล็กๆอ๋อนี่พอแกมาจะ
นะ มาที่สวนไม่ต้องกลัวต้องได้กินทุกคน
ต้องได้กินเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ใช่แล้วสายพันธุ์โดยตรง
ว้า
นี่
ดู
กินให้อร่อย
เหมือนวุ้นเลยค่ะกินยังไงอะคะ
ใช่กินให้อร่อยโรยน้ำตาลทราย
ต้นตำรับ โรยน้ำตาลทราย
โรยน้ำตาลทรายนี่เอาเลยลูก
โรยเยอะไหมคะ
แล้วแต่ชอบหวานไม่หวาน
ชอบหวานไม่หวานด้วย
ลองตักกินดู อันนั้นคือน้ำของ
ไม่ทาปากด้วย โอ้ย
กินตรงที่เป็นน้ำตาลทรายจะหวานหวาน
นี่
เป็นไง
อร่อยมากค่ะเหมือนวุ้นจริงๆเลยนะคะ
ใช่ เอาไปทำเป็นลอยแก้วก็ได้ทับทิมกรอบ
พอกินกับน้ำตาล
อืม
แล้วมันจะได้รสชาติ
ใช่ใช่
มาผสมแบบ อร่อยมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้กินมากๆเลยนะคะนี่ เมื่อกี้เราได้ลองมะพร้าวน้ำหวานกันแล้วมะพร้าวพันกะทิกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องขอเวลาพี่ประยูนไปแนะนำแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพี่ประยูนเป็นใครกว่าจะทำสวนมะพร้าวให้สำเร็จทุกวันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างพี่ประยูนพอมีเวลาไหมคะ
ได้ค่ะ มีค่ะได้ค่ะ
มี ถ้างั้นไปคุยกันข้างนอกดีกว่าไหมคะ
ค่ะได้
โอเคค่ะไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะกับการชมสวนนะคะซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวพันกะทิแบบ original นะคะและวันนี้ค่ะฝ้ายก็จะชวนพี่ประยูนนะคะมาคุยต่อยอดกันต่อว่าที่มาที่ไปแล้วก็กว่าจะสำเร็จมีมะพร้าวจนสามารถสร้างรายได้ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตพี่ประยูนทำแบบไหนค่ะพี่ประยูนค่ะวันนี้ต้องขอล้วงลึกข้อมูลนิดนึงนะคะพี่ประยูนพร้อมจะแบ่งปันไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะพร้อม
พร้อมจะแบ่งปันเนาะเมื่อสักครู่นี้คือเราเดินเนี่ยก็คือสวนก็เป็น สวนนี้เป็นสวนของคุณพ่อคุณแม่พี่ประยูนด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะคือด้านนี้นะ
ค่ะ
นี่แหละตรงนี้เราก็เช่าต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไป
อ๋อ ก็คือต่อยอดตรงนี้ก็คือในส่วนของเช่าแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเรา
ใช่ของพ่อแม่ทางฝั่งนี้
ค่ะตั้งแต่เด็กตอนที่เราเห็นพ่อแม่ทำสวนเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้นเราอยากทำต่อไหมหรือแบบไม่เอาแล้ว
อืม ตอนนั้น ใช่สมัยเด็กเรามันเหนื่อย
ค่ะ
มันเหนื่อยนะคือเห็นพ่อกับแม่ทำเงี้ยแล้วเขาค้าขายมะพร้าวมานานมาก
ค่ะ
เนี่ยแต่พอเวลาถ้าเอาจริงวัยเด็กพอเห็นเขาทำ พอช่วงไปโรงเรียนเราอยากให้เรียนเข้าทุกวันอ่ะ
<laughs> เพราะไม่อยากทำมันหนักเหมือนกันนะมะพร้าว
เราไม่อยากทำใช่แต่พอโตขึ้นมาเราก็รู้แล้วตรงเนี้ยคือเราก็สานต่อกันมาจริงๆอ่ะสานต่อมา
ค่ะ
พี่น้องทุกคนสานต่อกันมานะ
อืม
มีอาชีพนี้โดยตรงเนี่ยเราก็
เคยถามคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเลือก ปลูกมะพร้าวสร้างรายได้
จริงๆมะพร้าวมันไม่ต้องดูแลมาก
อืม
มะพร้าวจริงๆนะพอเราปลูกขึ้นมาต้องดูแลมากมายแล้วพื้นที่ของเราอ่ะมันเป็นท้องร่อง
ค่ะ
มันดูแลได้ง่ายอยู่แล้วตรงนี้
อันนี้คือพี่ประยูนเรียนถึงชั้นไหนอะคะ
ปวช
ปวชแล้วก็ได้ไปทำงานที่อื่นไหมคะหรือว่า
ไปทำกรุงเทพ อยู่พักนึงแล้วก็กลับมาคือไปเป็นเสมียน
เสมียนก่อน
ถ้าถามก็คือไปแทบทุกภาคมาแล้วนะ
ค่ะ
ไปหมด
ไปเห็นมาหมดแล้ววิถีชีวิต
ใช่ใช่ไปเห็นมาหมดแล้วทำไปมาก็กลับมาทำอาชีพสวนแล้วก็ไปอีกไปไปมาจนเนี่ยสุดท้ายเหมือนบั้นปลายชีวิตเราตรงเนี้ยก็คือจริงๆลูกชายทำอยู่ ลูกชายทำแล้วเราก็กลับมาช่วยลูกชายแล้วก็มาต่อยอดโดยที่ว่าคือลูกชายก็ยังทำพื้นๆอยู่เราก็เลยว่าในเมื่อเรามีอาชีพมะพร้าวเพาะเลยลูกพันธุ์กะทิเรามีเราเพาะตามพี่ชายพี่ชายทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เพาะเราก็คือขายเราขายมะพร้าวเราก็ต้องมีความจริงใจกับลูกค้ามียังไงคือพูดไปอย่างนั้นเปิดใจกับลูกค้า แล้วเรารับซื้อมะพร้าวด้วยอย่างเงี้ยรับซื้อทุกที่สอยเองเก็บเอง จนมะพร้าวอ่อนเราก็ทำอย่างเงี้ยแล้วหลังเราก็เลยเอา ลูกแก่ มาเพาะ
อืม
เราก็ต่อยอดเปิดตลาดเองจากที่ว่าเคยขายหน้าสวนก็คือขายควบคู่กับโครงการของอาจารย์สุชน
ค่ะ
มีทัวร์มาเราก็ขายตอนหลังทัวร์เริ่มน้อยเราก็เอ๊ะมะพร้าวเราเพาะเพิ่มมาเรื่อยๆ เราก็เลยเปิดตลาดเอามะพร้าวเราขึ้นรถไปเลย
อืม
ก็เปิดตลาดก็ได้มาแล้วก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆก็ต่อยอดมาจากอาจารย์สุชนด้วยจากที่ทัวร์มาดูพวกข้าราชการท้องถิ่นเขามาดูงานที่เนี่ยเราก็ขายของอยู่ข้างหน้าสวนตรงเนี้ย
ค่ะ อืมก็คือเป็นการทำงานร่วมกัน
ใช่
ภายในละแวกนี้ของชุมชน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราได้มีการแบ่งปันอะไรอย่างนี้กันด้วยไหมคะ
อย่างว่าคือเรามีอะไรเนี่ยคือเราขายด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ข้างในหมดหรือข้างนอกหมดก็คือเราโคกันอยู่แล้ว
และสำหรับพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนมากก็จะปลูกมะพร้าวกันเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ใช่
การแบ่งพื้นที่สำหรับการปลูกมะพร้าวในจังหวัดสมุทรสงครามต้องมีการจัดสรรพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ส่วนมากแต่นี้ก็เป็นมะพร้าวกันหมดนะถ้าเอาจริงๆนะเพียงแต่ว่าแค่ตอนนี้ที่เรามาดัดแปลงเริ่มเอากิ่งไม้เข้ามา
อืม
เราก็อันนี้เพิ่งเป็นขั้นตอนแรกที่เรามาทดลอง ที่จะมาปลูกว่ามันเห็นผลไหม
ค่ะ
มันต้องมีเพื่อ อาชีพและรายได้ในครอบครัวเราทำแบบว่าพอเพียง
ค่ะ
ก็คือ ที่เราทำตรงนี้เพื่อที่ว่าเอามากินใช้ในครอบครัวเหลือเราก็ขาย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ขายแบบแพงนะอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่แบบเราพออยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เน้นที่ว่า เราไม่ใช้สารเคมีตรงเนี้ยธรรมชาติจริงๆตรงเนี้ย
อืม ค่ะและอย่างการปลูก มะพร้าวพันกะทิตรงเนี้ยค่ะเคล็ดลับที่เรายืนอยู่ได้แล้วก็แบบสำเร็จเราใส่ใจตรงไหนบ้างคะ
ความจริงใจ
ความจริง
ความจริงใจเป็นหลักเลยแล้วเมื่อลูกค้าสั่งแบบไหน ต้องแบบนั้นให้เขาเลยเราต้องจริงใจกับเขาใช่ไม่โกงไม่ไปผสมเกรด1เกรด2ไปด้วยกันนะไม่ใช่
ไม่โกงไม่แฝง อืม
มะพร้าวมันก็มีเป็นเกรดของมัน
อ๋อมีหลายเกรดด้วย
มีเป็นเกรดแต่ถ้าพันธุ์กะทิของเราเนี่ย เรามีโลโก้ติดกันเลยนะ
ค่ะอ๋อก็คือบอกว่าเป็นของเราโดยเฉพาะเลย
พันธุ์กะทิเรามี ใช่ก็คือโลโก้ของเรานี่สามารถลดน้ำไม่เป็นไร
ค่ะ
เลี้ยงมาเถอะตามร้านเจอโลโก้ของเราก็คืออันเนี้ย เราจะมีของเราแบรนด์ของเราเลยตรงนี้
อืม
มีอยู่เราให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่าของเรานี่สายพันธุ์นะสายพันธุ์กะทิจริงๆ
อืม อ๋อ
แต่ก็ต้องให้คำแนะนำว่ากะทิ1ทลายออกมาไม่ใช่ว่า10ลูกเป็นหมดไม่ใช่1ทลายอาจจะเป็นลูกเดียว
ค่ะ โอ้
บางทลาย
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะตอนไป
ใช่ว่ามันจะเป็นกี่ลูก
ค่ะ
บางที1ทลายเป็นลูกเดียวที่1ทลาย10ลูก 3-4 ลูกก็มีแล้วแต่แล้วพันธุ์กะทิมันมีพันธุ์กะทิลูกใหญ่
อืม ค่ะ
ที่เป็นสายพันธุ์แกงคือลูกใหญ่แล้วก็มีกะทิน้ำหอม
อืม
กะทิพงร้อย
ค่ะ
แต่ที่สวนเราเนี่ยมีหมดถ้าเอาจริงๆก็คือที่เนี่ย
ค่ะ
ใครเข้ามาต้องได้กิน
ต้องได้กิน
เราสอนให้กินเลย
ค่ะ
ให้เห็นว่าเป็นพันธุ์กะทิจริงๆ
ค่ะแล้วสายพันธุ์กะทินี่คือการดูแลจะแตกต่างจากมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าว
ข้าวพันแกง
ทั่วไปยังไงบ้างคะ
เหมือนกัน
เอาก็เหมือนกัน
หมดใช่ไม่ได้ดูแลยากตรงเนี้ยไม่ได้ดูแลเหมือนกันหมดวิธีการปลูกเหมือนกันหมดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วระหว่างปีอะค่ะพี่ประยูนมีการบริหารจัดการเรื่องของรายได้ยังไงอะคะเพราะว่าอย่างบางที่การมีสวนเขาก็ต้องแบบบางทีเขาก็ต้องปลูกผสมผสานหรือว่ามีรายรับจากตรงอื่นเข้ามาด้วยแล้วสำหรับเราอะค่ะ
ตรงเนี้ยของเราเนี่ยถ้าเอาจริงเนี่ยเราก็เลยได้จากมะพร้าวล้วนๆเลย
ตลอดทั้งปีเลยเหรอคะ
ใช่ตลอดทั้งปีเลยแล้วก็คือ
อืม
ก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นด้านหลังเป็นมะพร้าวแกงใช่ไหมก็แปรรูป
ค่ะ อืม อืม
แปรรูปส่งกระเทาะทิวทำบริษัทกะทิส่วนมะพร้าวน้ำหอมเราก็เพาะ แล้วมันก็จะเป็น3 เดือน
ค่ะ
3 เดือนมันแตกหน่อขึ้นอยู่กับความยาวลูกค้าต้องการความยาวแบบไหนเราก็จะมีออกขายได้ตลอดต่อเนื่องไปเรื่อยเพาะไปเรื่อยๆเราจะมีลูกเพาะเข้ามาอย่างเงี้ยทั้งสอยเองทั้งสั่งเข้ามาคือคนเอามาขายนะเราก็รับซื้อเราก็จะแยกแปลงอย่างแปลงเนี่ยเราแยกอันไหนน้ำหอมน้ำหวานพันกะทิเราก็แยก
ค่ะ อืม ค่ะโอ้ก็ต้องแยกให้ชัดนะคะ
เนี่ย แยกให้ชัดเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกค้าเอาอันนี้อันนี้ใช่นะกะทิเพราะกะทิกับน้ำหอมมันคนละราคา
ค่ะ อืมอย่างที่อยู่ข้างๆนี่ก็เป็นน้ำหอมพัน
อันนี้น้ำใช่อันนี้คือกะทิน้ำหอมนะ
กะทิใช่ไหมคะ กะทิน้ำหอม
เนี่ยกะทิพันน้ำหอม
อ๋อ เปิดได้ไหมคะเนี่ยเปิดย้ำอีกสักรอบ
ได้
อ๋อ ดูนะคะเนี่ยแบบเอาไปแปรรูปทำอะไรอร่อยคะอันนี้
จริงๆแล้วส่วนมากเขาก็จะไปทำเป็นอะไรนะมีลอยแก้วแล้วก็ทับทิมกรอบ
ลอยแก้ว ค่ะ
ลอยแก้วก็จะอร่อยแต่อย่างบ้าน
โหพูดแล้วหิวเลยนะคะ
<laughs> อย่างบ้านเราก็กินกันแบบที่ก็โรยน้ำตาลทราย
เขาขายกันยังไงบ้างคะเนี่ย
แล้วแต่ขนาดนะขายเป็นลูก
เป็นลูก
ลูกละ
ค่ะลูกละเท่าไหร่คะ
มีก็ขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ50
โอ้ก็สามารถสร้างรายได้ได้อยู่นะคะ
50 ขึ้นไปแล้วแต่ มะพร้าวบางทีแบบลูกเล็กลูกใหญ่อ่ะอันนี้อย่างที่น้ำหอมใช่ไหมเราก็จะมีพวงร้อยพวงร้อยจะลูกเล็กมากแล้วก็ลูกใหญ่ลูกใหญ่คือลูกใหญ่เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีไซส์ของเขา ก็แพงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ200ที่คนเอาไปขายนะ
ค่ะ
เนี่ยส่วนราคาออกจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นหลักร้อย
ค่ะ เห็นว่าตอนนี้กำลังนอกจากมะพร้าวเนี่ยเราก็กำลังจะต่อยอดไม่ใช่บอกว่าเป็นประยูนมะพร้าวอย่างเดียวแล้ว
ใช่
กำลังศึกษาเรื่องทุเรียนด้วย
ใช่ทุเรียนตอนนี้เรานำเข้าทุเรียนมาจากภาคใต้
ค่ะ
สุราษฎร์
อ๋อ
เราก็ไปรับมาเอามาไปดูมาว่าการเลี้ยงการปลูกแบบไหนเราก็เอามาลงขาย
ค่ะ
มาขายหน้าแปลงของเราก็คือ เราก็คือขายราคาที่แบบว่ามีราคาส่งด้วยแล้วเราก็ปลูกเองด้วยปลูกเองเป็นการทดลอง ว่าเอาดิน
ดินจะตอบโจทย์ไหมดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอีก
ใช่ดินของเราใช่ดินแต่พื้นที่เหมือนกันตอนนี้เราก็ มาดัดแปลงโดยว่าเอาดินของเราเนี่ยมีลูกรังมี อะไรนะหินเกล็ด
ค่ะ
ที่ทำดินให้เหมือนภาคใต้ลองทดลองปลูกนั้นอย่างนึงแล้วก็ดินของเราล้วนๆอย่างนึงเป็นดินในพื้นที่
อืม ค่ะ
ลองปลูกแบบนี้ว่าความแตกต่างตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ศึกษาได้ดูว่าอัตราการโตการรอด
อืม ค่ะ
ตรงนี้แล้วคือเรามองว่ามะพร้าวอ่ะยังปลูกได้ทั่วทุกภาค
อ่า
เราก็ต้องทดลองทุเรียนของเราว่าทุเรียนมันจะปลูกได้ไหมตรงเนี้ย
เราเริ่มไปนานขนาดไหนแล้วคะ
ถ้าถามเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มใหม่ๆเลยใช่เพิ่งเริ่มใหม่ๆเลยนะตอนนี้เพิ่งเริ่มใหม่ๆเลย
ไม่กี่เดือนเลย แล้วใครที่แบบ เป็นการพูดคุยกันในบ้านนะคะว่าแบบไปเอาทุเรียนมาดีกว่าลูก
ลูกชาย ลูกชายหลักๆคือลูกชายเลย
แปลว่าลูกชายชอบทานทุเรียนแน่ๆเลย
คือที่บ้านชอบทุเรียนกันหมด
อ๋อ
แต่เอาจริงๆในสวนเนี่ยเน้นปลูกของที่ คนในครอบครัวชอบกิน
ค่ะอ๋อ
ถ้าเอาจริงๆอะนะ
ค่ะ
เน้นเราชอบกินแล้วเราก็ปลูกอย่างนั้นแหละพอผลผลิตถ้าเราได้เราก็แบ่งปันความรู้กัน
อืม
ตรงนี้ นะ
โหต้องเอาใจช่วยเลยนะคะเผื่อทีว่าเราจะได้ทาน ทุเรียนสมุทรสงครามบ้างเนาะก็ต้องร่วมรุ้นแล้วก็ให้กำลังใจพี่ประยูนกันไปด้วยนะคะว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ถ้ามีคนสนใจก็มาอุดหนุนเราได้
ใช่ ใช่ค่ะมาอุดหนุนได้ก็คือราคาส่งนะตรงเนี้ย
ค่ะการทำงานคือเป็นรุ่นต่อรุ่นที่มาสอนคุณพ่อคุณแม่สอนพี่ประยูนพี่ประยูนก็ไปแบ่งแนวคิดกับลูกชายของพี่ประยูนอันนี้เรามีการบอกอะไรกับเขาบ้างคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบว่าโอ้โห
ใช่ใช่
คุณปู่คุณย่าแม่เราก็ทำสวนน่ะเราอยากจะทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเขาชอบของเขาอยู่แล้ว
อ๋อชอบด้วย
เพราะเขาจริงๆแล้วเขาคุกคีอยู่กับตากับยายเขา
ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาก็อยู่ชีวิตที่อยู่แต่ในสวน
ค่ะ
ตรงเนี้ย
ก็เป็นวิถีชีวิตคนสวนคนสวนแบบพอเพียงเรามีความสุขแบบไหนบ้างคะ
ใช่คนสวน อันนี้เรามีความสุขนะทั้งธรรมชาติทั้งอากาศที่เราอยู่ แล้วของกินนะถามในสวนเรามีของกินทุกอย่างนะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย
มีปลูกผักมีอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มีตอนนี้เราก็เริ่มปลูกผักแล้วปลาเราหากินได้เนี่ยได้
อ๋อปลาก็หาได้ด้วย
ใช่
เป็นการขุด
ขุดตรงเนี้ยก็คือเราปล่อยปลาด้วย
ค่ะ
เน้นที่จะปล่อยปลาไว้กิน
จากพื้นที่ตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นพื้นที่ของเรา
ใช่
ฝั่งตรงข้ามนี่คือพื้นที่ที่เราเช่า
ใช่เราเช่าเพื่อขยายต่อไป
อันนี้คือเรามาเช่ารุ่นเราหรือว่ารุ่นพ่อแม่คะ
รุ่นเรา
รุ่นเราทำไมเราถึงตัดสินใจว่าฉันต้องขยายละ
ก็คือเราดูแล้วเราไปได้ไงตรงนี้ถ้าเราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ที่เรามีแนวทางว่าเราจะปลูกผลไม้ผสม
ไปได้ ค่ะ
โดยที่มีผลไม้ใต้เข้ามาด้วย
อ๋อ
ถ้าเราทำได้ คือต่อยอดไปได้อีกชาวบ้านเขาก็ต้องมาดูตรงเราแล้วเขาก็ต้องทำ
และอย่างพื้นที่ที่เรามีการเช่าอะค่ะ อันนี้เราเช่ากี่เท่าไหร่อะคะ
ตรงเนี้ย5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่เราก็คิดว่าเราจะปลูกผลไม้ผสมเรื่อยไปตอนนี้เราเริ่มปลูกนะแต่ว่ายังมองไม่เห็นชัดไง
อ๋อ ยังไม่เห็นอย่างตรงนู้นก็คือมีการเริ่มปลูกแล้ว
บางต้นต้นเล็ก ใช่เริ่มปลูกแล้ว ใช่ถ้าถามว่าตอนนี้เราความเปลี่ยนแปลงมันมีความสุขนะตรงเนี้ยเอาจริงมีความสุขที่เราปลูกมัน แล้วเราก็หวังผลข้างหน้าเนี่ยถ้าเราทำได้มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากก็คือเราเอาไว้กินแล้วก็ให้ทุกคนมาดูว่าอันเนี้ยเราทำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขาไปต่อยอดตรงเนี้ย
ก็คืออาจจะมีการขายสร้างรายได้อีกในอนาคต
ใช่สร้างรายได้ในอนาคตตรงเนี้ย
อยากให้พี่ให้กำลังใจค่ะสำหรับใครที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ค่ะว่าถ้าสมมติว่าเขาเคยปลูกพืชชนิดเดียวมาตลอดเหมือนกับเราและกำลังคิดว่าเอ๊ะถึงวันเนี้ยเราน่าจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เพิ่มสิ่งต่างๆเข้ามาใหม่ อยากจะบอกอะไรเขาบ้างคะ
อย่ามองว่าดินบ้านเราทำไม่ได้มันอยู่ที่การเอาใจใส่ตรงนี้เน้นเลยอยู่ที่การเอาใจใส่ปลูกไปเถอะปลูกไปจะลองผิดลองถูกปลูกไปเดี๋ยวเราก็เห็น เองว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้มันจะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆมันเหมือนเรามันไม่จบอะ
ผิดบ่อยๆก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันตัวเองนะคะ
ทำจริงนะ ใช่ภูมิคุ้มกันตัวเอง
แล้วเราท้อกับมันไหมคะ
เยอะเลย ไม่ท้อไงท้อทำไมล่ะเรายังหายใจได้อยู่นะเอาจริงเราหายใจได้อยู่ไม่ต้องไปท้อ
เราก็สู้กันต่อไป
เราสู้ต่อไปคนเรามันไม่มีทางตันหรอกตรงเนี้ย
ค่ะ คนเราไม่ทางตันนะคะแล้วก็อย่างการทดลองก็ถึงแม้ว่าพี่ประยูรก็เริ่มมีอายุต้องบอกอย่างนี้แล้วแต่ก็ยังกล้าที่จะตัดสินใจก็ฝ้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะเผื่อที่ว่ามองอยู่ว่าฉันอยากจะทำอะไรเพิ่มลองตัดสินใจแล้วลองกล้าที่จะก้าวออกมา
ใช่
ค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงไปแล้วนะคะกำลังคุยเพลินๆเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมะพร้าวหรือสนใจอยากจะปลูกทุเรียนนะคะมาลองเรียนรู้ไปพร้อมกับพี่ประยูนในละแวกที่ใกล้กรุงเทพมหานครนะคะสามารถติดต่อพี่ประยูนได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็คือมาหน้าสวนจริงๆอ่ะใน Facebook เรามีนะก็คือหน้าสวน
ชื่อ Facebook ว่า
มะพร้าวเพาะสวนปติญญา
มะพร้าวเพาะสวนปติญญา
แล้วก็คือของลูกชายจะเป็นเบียร์พันพร้าว
โอเค เบียร์พันพร้าวหรือโทรศัพท์ได้ที่ไหนคะ
0948650189
มุมมองแนวคิดสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยที่พี่ประยูนพยายามจะบอกกับเราก็คืออย่าไปกลัวกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการหมดลงไปแล้วนะคะสุขพอขอปันขอบคุณสำหรับการติดตามและก็รับชมนะคะถ้าอยากติดตามรับชมย้อนหลังก็สามารถไปติดตามได้ผ่าน Channel ETV Channel นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการอัปโหลดคลิปต่างๆที่เราไปสัมภาษณ์กับรายการสุขพอขอปันเอาไปลงไว้ค่ะในวันนี้ฝ้ายและพี่ประยูนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ